ดวงอาทิตย์เอ๋ย จงเงยหน้าขึ้น เช้ามืดเอ๋ย จงเปิดรุ่งอรุณ จงเตรียมเริ่มเช้าวันใหม่ เปิดวันใหม่ด้วยเสียงก้องกังวาน ดินแดนทางตะวันออกที่ดวงอาทิตย์ผุดขึ้น ประเทศในยามเช้าที่น่ามหัศจรรย์ ณ ประเทศสุดปลายแผ่นดินตะวันออก ซึ่งรุ่งอรุณเริ่มต้นด้วยแสงแห่งความหวัง นครบริสุทธิ์ คริสตจักรของพระเจ้าได้ฉายแสงออกมา สมัชชาใหญ่คริสตจักรของพระเจ้าตั้งอยู่กลางเมืองบุนดังที่ตั้งตระหง่านเป็นประทีปส่องให้โลกสว่าง ชีพจรข่าวประเสริฐกำลังเต้นไม่หยุดนิ่งอยู่ที่ใจกลางคริสตจักรของพระเจ้าจนวันนี้ ทั่วทั้งประเทศในแต่ละจุดสำคัญ ไม่มีที่ใดที่ไม่มีคริสตจักรของพระเจ้า พระวิหาร สี่ร้อย กว่าแห่งในทั่วเกาหลี เป็นที่จับสายตาของผู้คนที่พบเห็น ผ่านรูปลักษณ์อันเรียบร้อยและสวยงาม ธรรมิกชนคริสตจักรของพระเจ้า ทำประโยชน์แก่สังคม เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนบ้านด้วยการทำความดี และร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเพื่อนบ้าน ทำนองเพลงที่ก้องกังวานไปสู่สวรรค์ บทเพลงอันไพเราะ ซึ่งเป็นภาษาสากล แผนกดนตรี คริสตจักรของพระเจ้าได้แต่งเพลงบทใหม่ และวงออเคสตราเมสสิยา ถ่ายทอดเพลงนั้นออกมาด้วยการบรรเลงเพลงที่จริงใจ ช่วงเวลาแห่งความซาบซึ้งที่ได้เป็นหนึ่งเดียว ด้วยเพลงบทใหม่ บันทึกลงในวิดีโอที่มีพระคุณ และกระจายไปสู่ทุกแห่งหนที่มีคริสตจักร แผนกวิดีโอคริสตจักรของพระเจ้าจัดตั้งระบบถ่ายภาพ และถ่ายทอดสดโดยใช้รถถ่ายทอด พวกเขาจัดการทุกด้านของกระบวนการผลิตวิดีโอ ซึ่งทำให้สามารถผลิตวิดีโอออกมาได้หลากหลายประเภทโดยอิสระ แผนกจัดพิมพ์ แปล และจัดพิมพ์สิ่งพิมพ์ทุกชนิดเป็นภาษาต่างๆ และส่งต่อความรักของพระเจ้าเอโลฮิม ไปสู่ทั่วทุกมุมโลก ที่พักตกแต่งแบบสไตล์ยุโรป สำหรับพี่น้องชายสาวที่บินมาจากต่างประเทศ สำหรับบรรดาธรรมิกชนต่างประเทศจากทั่วโลกที่มาเยือนเกาหลีเพื่อเรียนรู้พระคัมภีร์ ที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อนอันอบอุ่น ซึ่งรู้สึกเหมือนอยู่ในอ้อมอกของแม่ที่อ่อนโยน ในวิทยาลัยเทววิทยาที่ออกแบบมาอย่างสง่างามคล้ายพระฉายาของพระบิดา มีการจัดการศึกษาสำหรับศาสนาจารย์ทุกคน บรรดาศาสนาจารย์คริสตจักรของพระเจ้าจะไตร่ตรองการกระทำของตนอย่างสม่ำเสมอ และศึกษาค้นคว้าพระคัมภีร์โดยไม่พึงพอใจกับสภาพปัจจุบัน ศาสนาจารย์ที่จบหลักสูตรการฝึกอบรมเป็นเวลา สี่ ปี จะถูกส่งไปยังทั่วโลกทุกปี ที่นี่จึงเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่ฝึกฝนคณะทูตานุทูตเอกชนก็ว่าได้ สถาบันฝึกอบรมจอห์นอุยซัน เลียนแบบจิตใจกล้าหาญอันยิ่งใหญ่ของพระบิดา และลมหายใจแห่งข่าวประเสริฐ ซาบซ่านอยู่ที่นั่น สถาบันฝึกอบรมดงแบก ตั้งอยู่ใกล้สมัชชาใหญ่ กลายเป็นศูนย์กลางข่าวประเสริฐแห่งใหม่ จัดการเรื่องการศึกษาธรรมิกชนต่างประเทศ และธรรมิกชนเขตเมืองหลวง ที่ที่ภูเขาสวยน้ำใส สถาบันฝึกอบรมเอโลฮิมในเมืองยองดง ตั้งอยู่อย่างนุ่มนวล ภายใต้ปีกนกอินทรี ดังนกอินทรีกำลังฟักไข่ สถานที่แห่งนี้ทำหน้าที่ในการสอนพระคัมภีร์ และแนะนำประเทศเกาหลีให้แก่ธรรมิกชนต่างประเทศที่มายังเกาหลี ร่วมกับสถาบันฝึกอบรมอกชอนโกแอนคัม สถาบันฝึกอบรมอกชอนโกแอนคัม ตั้งอยู่ที่อกชอน เมืองแห่งศิลปะ สถาบันแห่งนี้ได้รับการยอมรับในด้านสิ่งอำนวยความสะดวกที่ยอดเยี่ยมในเกาหลี สามารถจัดงานขนาดใหญ่ บรรจุคนได้มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน สถาบันนี้กำลังเป็นสถานที่สำคัญทั้งในเกาหลีและทั่วโลก ผ่านการเยี่ยมเยือนจากธรรมิกชนต่างประเทศ และจะขยายชื่อเสียงไปทั่วโลก ด้วยกันกับคริสตจักรของพระเจ้า